กดกระโดดแล้วก็วิ่งฟึบเพื่อถอดหน้ากากครับผมนี่โคตรเท่เลย สีฟ้าคือแปลงร่างกลายเป็น Iron Man ครับผมฟึบนี่ร้ายกาจโคตร
Tilu eta terangkanlah.
Tung tang tung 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 tang tung tang tung tang tung tung tang tung.
Eta terangkanlah. Eta jiwa yang berkabut, ampunilah.
โอเคผมก็วันนี้ผมจะไปดู เอ้ย จะเปิดคลิปสักหน่อยแม่งแปลงร่างเฉยเลย กลับร่างเดิม โอเค วันนี้เราจะไป add-on ที่มีชื่อว่า มันจะเรียกชื่ออะไรดีวะ มันไม่ใช่แค่ add-on ตัวเดียว มันมีหลาย add-on มันรวมๆกันอะมี Black Panther Venom Iron Man สามตัวเนี้ยแม่งจะเรียกชื่อไงดี <laughs> โอเคมาดูดีกว่าว่าใช้งานยังไงครับผม ที่ใช้งานนะครับผม คือให้เราเข้าไปที่ตรงที่พิมพ์ข้อความผมแล้วพิมพ์ไปว่า tag นะครับผม อันนี้ไม่ใช่ฟังก์ชันนะครับผม ไม่ใช่ฟังก์ชันนะผม ฟังก์ชันอะไรอันนี้ไม่เกี่ยวนะผมอันนี้ โอเค มาดูดีกว่าผมว่าวิธีการเป็น Venom ต้องทำยังไง เราพิมพ์ไปว่า tag นะครับผม แล้วพิมพ์ไปว่าตัว s นะผม แล้วก็ตัว s นะผม แล้วก็เว้นวรรคทับ s ทับ ไม่ใช่ทับดิ เว้นวรรคอีก Venom 1ฟึบ นี่ประมาณนี้ครับผม อันนี้คือที่มันขึ้นแดงๆแบบนี้แปลว่า ไม่ใช่แปลว่าเด็กแปลว่าคุณใส่ไปที่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้คือผมทำการลงไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็เลยขึ้นเป็นสีแดงนะครับผม โอเค วิธีใช้งานก็ง่ายมากนะครับผม ให้เรากดกระโดดครับผมเพื่อแปลงร่างนี่นะครับผม นี่ ฟึบ เฮ้ย โคตรเท่ วิธีกลับร่างเดิมครับผม นี่ หลายกาดโคตรเท่อะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะผมว่ามี Venom 2เลยเหรอ เนี่ย Venom 2คืออะไรวะ ก็ไม่มีอะไรนะผม โอเค เราไปดูอันต่อไปเลยดีกว่าผมเป็นส่วนของ Deadpool ครับผม ไม่ใช่ Deadpool สิ ส่วนของ Black Panther ครับผม โอเคผมกลับมาเป็นส่วนของ เวอร์นี้ไปเรียบร้อยนะครับผม โอเค วิธีใช้ก็ง่ายๆเลยนะครับผม ให้เรานะครับผม ต้องมีส่วนของ crafting table นะครับผม <laughs> คือผมขอปรับมุมมองก่อนนะผม นี่ต้องมี craft table มี craft table ต้องมี crafting table crafting table เราอยู่ไหน เอาหยิบบล็อกผิดเนาะ แล้วก็ส่วนของ iron นะผม iron แบบนี้ผมแบบก้อนแล้วก็แบบเป็นบล็อกครับผม นี่ แล้วก็เป็นส่วนของ diamond นะผม เอาหลุดอีดอก แล้วส่วนของ diamond นั่นเองนะครับผม diamond เอามาเลยโอเค ให้เราผมวาง crafting table ไปครับผม แล้วก็วางส่วนของ iron นะครับผม แยกมาเป็น2ชิ้นครับผม ปึ๊บ ด้านบนซ้ายขวาแล้วก็ส่วนของ iron แบบนี้ผมนี่ แล้วก็เอาตรงมุมออกครับผม แล้วส่วน diamond วางไว้ตรงกลาง นี่แล้วก็เป็นส่วน neck flag มาแล้วที่เรียบร้อยครับผมนี่เป็นส่วนของสร้อยคอของBlack Panther ครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นส่วนของกรงเล็บของ Black Panther นะครับผม ถ้าเราวางแบบนี้ผม แล้วก็ส่วนของ iron แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ส่วนของบล็อกประมาณนี้ เอ้ยทำไมไม่ได้วะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ฮะ ทำไมครับไม่ได้วะเอ้ยเกิดอะไรขึ้น โอเคผมคนดูผมเองออกเข้าใหม่มาแล้วนะครับผม โอเค ออกเข้าใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ได้แล้วนะครับผมในส่วนของ crown หรือกรงเล็บของ Black Panther โอเควิธีใส่ <laughs> วิธีใส่นะครับผมให้เรานะครับผม ยับหนึ่งเพื่อความสมจริงเราต้องปรับเป็นมุมที่3ผม นี่คือมันแบบนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมเราต้องใส่ tag ก่อนนะครับผม ทับ tag s แล้วก็ส่วน s แล้วก็ส่วนของ ส่วนอะไรวะพูดจะพูดเร็วไปทำไม s แล้วก็ส่วนของ อะไรวะลืม Iron Iron one ฟึบ ไปที่เรียบร้อยแล้วผมมีเขียนว่า attack Iron one to SkyZaKy Channel เลิกพูดมากได้แล้ว ให้เราผมกดกระโดดฟึบ เอา ไม่ใช่ดิไม่ใช่สิจำผิดให้เรากดวิ่งนะผมฟึบ ลองใหม่ลองใหม่ นี่ไงได้แล้วโอเค กว่าจะได้นะครับผมให้เรานะผม ให้เราถือไอ้สร้อยมันเมื่อกี้ไว้นะครับผมสร้อยอันไหนวะ อันเนี้ยอันไหนวะหายไปแล้วผมไอ้สร้อยอันเมื่อกี้แต่ผม ไออันที่ผมเพิ่งคราฟไปเมื่อกี้คุณดูแป๊บนึงผมคราฟไปดูใหม่นะผมแบบนี้แล้วก็แบบไหนวะ มันคราฟไงวะดูแป๊บนึงขอไปดูก่อนโอเค แบบนี้ นี่โอเคแบบไอ้เจ้าสร้อยนี้นะผมให้เรา ถือมันไว้นะครับผมแล้วพิมพ์ไปว่าทับ tag s แล้วก็ส่วนของ a ผมแล้วก็ s แล้วก็ iron one นะผมนี่ประมาณนี้นะผมเราก็ได้ส่วนของสร้อยมาเป็นที่เรียบร้อยผมนี่เห็นไหมเห็นสร้อยสีเทาๆไหม ตอนแรกผมก็ตกใจนะผมว่าทำไมมันไม่เข้าผมนี่หล่อเลยอะ เราผมกดวิ่งใช่ปะไม่ใช่กดนั่งกดนั่งฟึบ นี่ เย้โคตรเท่กดวิ่งกดวิ่งเพื่อไม่ใช่กดวิ่งดิกดกระโดดแล้วก็วิ่งฟึบเพื่อถอดหน้ากากผมนี้โคตรเท่เลยสเน็กฟึบ ใส่หน้ากากเป็นไง กระโดด แล้วก็วิ่ง เนี่ยโคตรเท่ แล้วถ้าเราจะถอดอะกระโดด ฟึบเป็นไง ถอดเป็นที่เรียบร้อยผมให้เรากดนั่งแล้วก็กดวิ่งครับผมมันก็จะถอดออกให้เรานั่นเองนะครับผมนี่เราจะใส่ก็กระโดดไม่ใช่กระโดดสิกดวิ่ง ไม่ใช่กดวิ่งอะไรกดนั่ง นี่เราก็จะใส่ชุดเป็นที่เรียบร้อยครับผมคนดูเดี๋ยวคนดูจะว่าแม่ง แค่ดูชุดเท่ๆเป็นงั้นแหละ แต่ความจริงนะผมมันแรงมากครับผมแต่ผมจะลองกับ Iron Golem ให้ดูนะครับผม Iron Golem นี่ผมเราปรับ game mode ดูว่าผมเราจะใช้เราจะไม่ใช้กรงเล็บนะครับผม นี่ อุ้ยแรงว่ะอุ้ยแรง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ ว่าผมว่าไม่รอดว่ะ <laughs> ผมว่าไม่รอดผมว่าไม่รอดจริงๆนะ โอ้โห ว้าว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  มาสิ กรงเล็บกรงเล็บ โอ้โห โอ้โห อือหือ โอ้โหแรงเกินขอโทษครับผมเข้าใจนะผมว่า นี่ไง ตายไปซะ ผมเชื่อแล้วผมว่า Black Panther มันไม่ได้เก่งครับผมเลยก็ผมขอ RIP ให้แก่Black Panther ด้วยนะครับผมที่เขาได้เสียชีวิตไปนะครับผมก็จำชื่อเขาไม่ค่อยได้ด้วยนะ ขอโทษด้วยนะครับผมโอเค ก็ ประมาณนี้ที่ผมส่ง Black Panther นะครับผม สถานการณ์ฮันนะ โอเคเราไปดูส่ง Iron Man บ้างดีกว่าผมโอเคผมส่งของ Iron Man ก็จะเจ๋งกว่าชาวบ้านหน่อยครับผมโอเคให้เราผมก่อนแรกแป๊บหนึ่งก่อนแรกนะครับผมให้เอาฝนออกไปก่อน เอาเป็นว่า ลืมบอกนะผมว่าไอ้เจ้า Iron Golem นะผมคือต้องโหลดมาพร้อมกับ map เลยนะครับผมเนื่องจากมันเป็นส่วนของ Command Block ครับผมเนี่ยเห็นไหม Command Block เต็มไปหมดเลยเห็นไหมอุ้ย ดูอย่างเยอะ แป๊บนึงนะผม ขอขึ้นเกริ่น คือปิดปิดปิดโอเคให้เรานะครับผมพิมพ์ไปว่า tag a s a a นั่นแหละแล้วก็ add nano test ผม ฟึบนี่แล้วก็จะสวมใส่เป็นส่วนของ Iron Golem เป็นที่เรียบร้อยผมให้เราถือส่วนของ Iron Ingot ครับผม Ingot คือเหล็กนั่นแหละ แป๊บนึงปรับ game mode 3ผมไม่ใช่ game mode ไม่ใช่ game mode 3สิมุมมองที่3ผม อันนี้ก็จะแปลกหน่อยครับผมคือให้เราผม drop นะผม นี่เราจะส่งของสร้อยของIron Man มาที่เรียบร้อยครับผม คืออันแรกสีแดงครับผมอันแดงคือ ไม่ใช่อันแดงสิอันแดงคือให้เรากลับเป็นร่างเดิมครับผมนี่ Iron Man ตัวนี้อาจจะสับสนเนี่ยผม สับสนหรือซับซ้อนซับซ้อนอะไร โอเคอันสีฟ้าผมอันสีฟ้าคือแปลงร่างกลายเป็น Iron Man ผม ฟึบนี่ ร้ายกาจโคตรเท่ โอเคประมาณนี้นะผมมาดูส่วนของกระจกสีขาวบ้างดีกว่าว่าทำอะไรได้นะครับผมต่อไปฟึบนี่ถอดหน้ากากครับผมนี่เป็นไง น่ะโคตรเท่สีเหลืองคือกลับผมไม่ได้กลับสีใส่หน้ากากเหมือนเดิม นี่ เป็นไง อันสีฟ้าคืออะไรลองดูซิ นี่ เป็นไงเราก็จะกลายเป็นแบบ เรียกอะไรดีวะ Iron Man แบบมีตรง ติดอะไรวะไอ้เครื่องที่ Iron Man มันใช้ตรง หัวใจของ Iron Man ป่ะ <laughs> ไม่รู้นะครับผมสีดำคือกลับใช่ไหมผมยังไม่กลับนะครับผม โอเคมาสู่กับกระจกสีเขียวมันดีกว่าครับผมกระจกสีเขียวให้เรา drop ไปผม นี่ เฮ้ยลืมบอกนะผมว่า Iron Golem ตัวนี้ผม โคตรถึกแป๊บนึงลองเสร็จIron Man ดูก็ผมไม่ใช่ Iron Man สิ Iron Golem นี่ผมนี่นะผมนี่เห็นไหมตีแล้วแทบไม่เข้าอ่ะ นี่ เป็นไง เป็นไง ตีแทบไม่เข้า อู้แต่ตอนนี้แม่งเริ่มเจ็บแล้วเริ่มเจ็บแล้ว แม่งถึงแม่งจะตีไม่เข้าแต่ถ้ามันตีย้ำๆแม่งก็ตายได้นะครับโอเคเรามาดูวิธีใส่เกราะบ้างดีกว่าครับผมนี่เราดูวิธีใส่เกราะบ้างดีกว่าครับผมสีชมพู drop ไป ทึบนี่แล้วก็ส่งของ Iron Man แบบบินได้นะครับผมนี่เป็นไง เราปรับ game mode survival ดูนะครับผม นี่ game mode survival ผมนี่ เป็นไงบินได้นะครับผมแบบ <laughs> แป๊บนึงขอถอดก่อนโอเคเสกใหม่ นี่เห็นไหมบินได้นะครับผมนี่เป็นไงสามารถบินได้ด้วยโคตรเท่ เอ้าอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เห็นหัวผมเฉยเลยโอเคแล้วก็ ต่อไปโอเคส่วนของสีเขียวน่าจะเป็นเกาะปะฟึบนี่เป็นไงคนดูโคตรเท่นะครับผม อันนี้อาจจะดูพิเศษไปหน่อยครับผมไม่ใช่ดูพิเศษดิแบบเท่หน่อยครับผมคือ Iron Golem จะตีตัวนี้ไม่เข้าเลยนะครับผมถ้าเราใส่เกราะนะครับผมคือโม้มาเยอะแล้วอันนี้น่าจะพูดจริงนะผม ดูนะครับผมนี่ เป็นไงตีไม่เข้าเลยถ้าเราใส่เกราะอยู่นะครับผมนี่ เรามีโล่อยู่นะครับผมคือตีไม่เข้าเอา skin หาย skin หายนี่ น่าจะเป็นเพราะผมไปเผลอไปทุบ command block บางบล็อกครับผม ขอโทษด้วยนะครับ เอาเกิดอะไรขึ้น เอาก็ให้ผมกลับหน่อยก็ได้ โอ้ยนอปล่อยผมไป โอเค drop นี้ไป เอาหานี่เกิดอะไรขึ้น เอาเกิดอะไรขึ้นน่ะ คุณดูเมื่อกี้ผมถึงกับหลุดอ่ะถึงกับ bug อ่ะเราต้องไปลง map ใหม่ผมโอเคผมขอ tag ก่อนนะผม ฟึบขอ tag ใส่ไหมขอใส่ tag ใหม่ก่อนนะผม นาโนเทส โอเคถ้าเรา drop ไปใช่ไหม เราถึงไหนแล้วถึงอันสีเขียวใช่ไหมโอเคแปลงร่างเรียบร้อย ปึ๊บสีเขียวใช่ไหมโอเคสีเขียวนี่เป็นโล่ใช่ไหมโอเคส่วนไปของสีขาวผมส่วนไปนี่สีขาวเป็นส่วนของปืนนะผมนี่คนดู อันปืนนี้อาจจะเถื่อนหน่อยครับผมคือมันสามารถเสกให้ศัตรูแบบลอยไปอยู่บนหัวเราอะแล้วก็ตกมาตายแบบนี้คือแบบไม่มีใครสามารถอยู่ใกล้เราได้อะ มากดปุ่มนี้ผม เห็นไหมหายไปเลย ไม่ต้องงงนะผมมันไม่ได้หายไปไหนผมคือไม่ <laughs> บินไปไหนกันเราก็ไม่รู้นะครับผมไงมาเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ย อาจจะอยู่ไหนวะ ฮะหายวะ หายไปไหนแล้ววะถอดหมดนี้ก่อนนะผม คือแม่งเถื่อนไปแป๊บนึงออกมา นี่เห็นไหมเวลาเราถือนี่ผม จงไปตายซะ ฟืบ ฟืบมาไปนู่น คือมันเราโจมตีผลักให้มันไปไกลอะเดี๋ยวนะ นี่แน่ ไปตรงนี้เอ๊ะเป็นไงสามารถผลักได้ผมมาตรงนี้ มาตรงนี้เอา เฮ้ย ไปทำมาตรงนู้นปักพวก เกิน Iron Golem ดูซิว่า Iron Golem อ้าวไปอยู่ตรงนู้นนี่ว่าเฮ้ยไปอยู่ตรงนู้นได้ไงเพื่อนฮะอ้าวฝนตกเฉย เอ้ยเพื่อน เอ้าเราจะอยู่ใกล้น้อยอ่ะเอ้า เอาทำมาตรงนู้นเพื่อนเอ้าเอาเอาเอา เอามาเหลือแค่หัวเพื่อน เอออย่างชอบเลย ลอง summon Iron Golem ดูสิ Minecraft ฟึบ Iron Golem แน่ Iron Golem ยังหนีอ่ะมาสิไหนไหนได้ข่าวว่าซ่า ทำมันเก่งทำมันเก่งอันนั่นแน่หนีตอนแรกก็นึกจะแน่นะโอเคต่อไปมันเป็นตัวของเจ้านี่ผมนี่โอเคเราลองใส่ดูนะผม ฟึบนี่เป็นเครื่องอะไรอะเป็นปืนเหรอ บอกเลยแม่งโคตรรัว นี่แป๊บหนึ่งลองขุดพื้นดูโอ้เป็นเครื่องปั๊มหัวใจหรือเครื่องขุดดินวะ ลองขุดดูนะผม โอ้ก็ขุดเลยอยู่นะเฮ้ยนี่คืออะไรคนดู แป๊บหนึ่งขออาหารก่อนนะผมแซลมอนก็ได้วะ แซลมอน64โอเคแซลมอนมาแซลมอนดิบซะด้วย ขอกินก่อนนะโอเคเราไปลงนู้นดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อาจจะพูดเร็วไปหน่อยครับผม <laughs> เป็นคนพูดเร็วไงนี่มันรถอะไรอ่ะ หุยด้านล่างมีอะไรด้วยเอา โว้ว that's so big กลับล่างฟืบ คืออะไรอะ เฮ้ยคืออะไรอะ คุณดูโคตรเจ๋งอะ เฮ้ย เป็นมีดเหรอเท่โอเคกลับร่างเดิมก่อน นี่ เป็นร่างบินได้แล้วกันนะผม โอเคบินไป เป็นไงบินได้ด้วย โคตรเท่เนี่ยอันนะหายโอเคก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วนะครับผมเราลองดูได้ว่ามีอะไรเสริมมาหรือเปล่าผมเดดพูลอ่ะ นี่คนดูเดดพูลก็มา วอซ่าผมเดดพูลผู้เป็นอมตะไม่เคยตายอ่ะ บอกแล้วไม่ใช่ว่ามันยังมีของเสริมมาอีกเยอะอ่ะ เยอะจริงๆนะผมฮักก็มา ฮัก เน่เดอะฮักว่ะ ร่าร่าหิวนมอ่ะ <laughs> หิวนมอ่ะพอได้กินผักเยอะออสโตนว่ะออสโตนธานอสก็มา นี่สโตนอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มิกกี้ดิก็ เฮ้ยงงอ่ะ ถอดเดอะฮักออกก่อนดิทำอะไรได้วะ ไทม์สโตน ฟึบ ผมว่าเป็นส่วนของ beta อยู่ป่ะนี่เป็นส่วนของ beta นะผมคนดูผมว่าน่าจะเป็นส่วน beta นะ ประมาณนี้ผมโอเคแปลว่าคลิปนี้ขอจบไปเพียงนี้ก่อนละกันนะผมสักใครที่ชอบฝากกดไลค์ก็แล้วจะเฮ้ยจะแรปได้ไหมวะโอเคไว้เจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายนะครับ กลับร่าง ลืมบอกรีบกลับบ้านรีบกลับร่างเลยว่ะ แบบนี้ ไม่ใช่นี้ ต้องเป็นอันนี้สินี่อันสีดำ ฟึบแล้วก็อันสีดำอีกทีนึง ฟึบ เนี่ย ปานนี้แล้วผมแล้วก็กดสีแดงครับผม นี่โอเคกลับร่างที่เรียบร้อยผมนี้ประมาณนี้ผมโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอแห้งว่ะ ขอกินน้ำหน่อยนะปะ บ๊ายบายครับผม